สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะวันนี้ผมมาแนะนำนะฮะ รถที่ร้านนะก็จะเป็นตัวยอดฮิตเลยนะครับสำหรับ Toyota Altis นะฮะ คันนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะครับไฮบริดนะฮะปี สองพันยี่สิบ นะครับพี่นะสนนราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับกับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะรถมือเดียวนะฮะการันตีนะครับโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะฮะ นี่ครับรถสวยบางเดิมนะใครสนใจหาอยู่นะครับติดต่อสอบถามทักแชทกันมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหลักร้อยนะฮะหมื่นหลักร้อยนะปี ยี่สิบ นะฮะยังเหลือ warranty นะระบบไฮบริดแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยนะครับยังเหลือ warranty ที่ศูนย์โตโยต้านะครับนะก็ตอนนี้ที่ว่างอยู่นะจะมีสองคันนะฮะเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีดำนะนี่ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันนะฮะปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันนะฮะ นี่ครับการันตีโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะสภาพสวยๆใสๆนะ รายได้ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับออกคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะฮะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทักแชทมาด่วนๆนะฮะหรือว่าจะเข้ามาดูรถด้วยตัวเองก็ได้นะครับที่ ลาดกระบังซอยหกนะฮะ นี่นะครับโทรมาก็ได้นะเดี๋ยวผมแชร์ location ให้นะฮะศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะนะครับ สำหรับตัว New Altis เนี่ยนะครับช่วงล่างหลังเนี่ยเขาเป็น multi-link นะก็คือแยกอิสระสี่ล้อนะพี่นะนี่ฮะก็จะเป็นสามคันนี้นะสีบรอนซ์เงินนะสีดำแล้วก็นี่ฮะคันนี้ก็จะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะฮะเป็นน้ำมันนะปี สองพันสิบเก้า นะฮะคันนี้นะกับเลขไมล์ หกหมื่น กว่าโลนะ รถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสนนราคาคันนี้ผมบอกเลยว่าถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะ ใช้ยาวๆเลยพี่นะฮะอึดถึกทนนะฮะต้องอันติสนะ นี่นะครับ รถเป็นรถหน่วยงานนะครับครบสัญญาเช่านะฮะนะฮะ รถหน่วยงานครบสัญญาเช่านะฮะ นี่ครับโครงสร้างเดิม body เดิมสวยๆนะฮะนะรถเข้ามานี่ขนาดยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะผมบอกได้เลยว่าสวยน่าใช้มากนะฮะ นี่มาดูกันนิดนึงนะฮะพวงมาลัยนะฮะเป็น multifunction มาให้ครบเสร็จสรรพนะเกียร์ออโต้นะครับ นี่ฮะ เป็นเบาะหนังนะฮะ ภายในเนี่ยเขาจะเป็น two-tone นะเป็นสีเบจนะฮะตัดดำนะพร้อมกับ รูระบายความร้อนนะฮะนี่ฮะทั้งที่นั่งแล้วก็พนักพิงนะฮะ นี่นะเป็น bucket seat นะฮะรับสรีระนะนั่งแล้วเอ่อไม่ปวดไม่เมื่อยนะฮะ นี่ฮะ ที่นั่งตอนหลังเนี่ย นี่ว่างด้วยนะ ว่างไม่พอนะฮะสำหรับ New Altis เนี่ยเขาจะมีตัวแอร์หลังมาให้ครบเสร็จสรรพอย่างนี้เลยนะไม่ต้องรอความเย็นจากด้านหน้านะนะฮะนี่ครับเบาะฟูๆตึงๆทุกที่นั่งนะฮะใครสนใจด่วนเลยนะพี่นะศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะครับราคานี้โอ้โหหาไม่ได้แล้วจริงๆผมบอกได้เลยนะฮะ นี่ฮะด้านท้ายนะ ท้ายเนี่ยเขาจะใกล้เคียงกันนะนะครับถ้าเป็นของตัวไฮบริดเนาะเนาะก็จะมีตัวโคมไฟตัวนี้นะ นี่ฮะที่เป็น แอล อี ดี Light Lighting เนาะแต่ถ้าเป็นตัว เบนซินนะเขาจะเป็นหลอดนะฮะเป็นหลอดอยู่นะครับ นี่ครับหน้าเดิมท้ายเดิมรอบคันเดิมๆสวยๆนะฮะหรือว่าใครที่ต้องการ save นะ save ที่จะประหยัดเลยนะโฉมไม่ได้ change นะฮะนะก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัว เอ่อเมื่อสักครู่นะฮะคันนี้ปี สองพันสิบหก นะสีขาวนะฮะปี สองพันสิบหก นะราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าก็ถูกที่สุดในท้องตลาดนะฮะ นะปรับให้แล้วนะฮะเหลือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย บาทตลอดสัญญานะฮะ นี่ฮะด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ระยะถอยมาให้อีกสองจุดนะฮะ นี่ มาดูมาเลือกมาชมกันได้เลยนะครับนะที่ลาดกระบังซอยหกนะฮะ นะตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อเช่นเดียวกันนะฮะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะ ล้อแม็กขอบสิบหกเช่นเดียวกันนะฮะ นี่ฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะไม่เคยติดแก๊สติดก๊าซนะครับ นี่ครับโครงสร้างเดิม body เดิมสวยๆเลยนะครับใครสนใจนะ อัลติสนะครับสี่คันนี้ยังว่างอยู่นะครับสนใจติดต่อสอบถามมาด่วนๆเลยศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะผมบอกได้เลยว่า สภาพสวยๆแบบนี้ราคาดีๆแบบนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนพี่ๆไปในตัวด้วยเนาะนะครับมาดูรถมาทดลองขับได้นะครับที่ลาดกระบังซอยหกนะพี่นะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะฮะ ถ้าตรงไปทางนู้นก็จะไปสุวรรณภูมินะฮะมาทางนี้ก็จะไป อ่อนนุชนะครับนี่ฮะ add ไลน์มาก็ได้นะฮะทักมาได้เลยศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะนะครับ นี่ ไม่แน่ใจว่า โอเคเปิดอยู่เนาะนี่เป็นพวงมาลัยนะฮะเป็น สามก้านนะฮะหุ้มหนังนะฮะเป็น multifunction นะให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ นี่ฮะถ้าเป็นตัวไฮบริดเนาะก็จะเป็นเบรกมือเบรกโฮนะครับไฟฟ้าเนาะ มีมาให้ครบเสร็จสรรพแล้วนะ รถเข้าใหม่นะครับสภาพสวยบางเดิมแบบนี้ราคาดีๆแบบนี้หายากมากนะครับใครที่ต้องการรถไว้ใช้งานนะฮะ นี่ครับแวะมาดูที่ร้านผมก่อนได้นะครับนะลาดกระบังซอยหกนะเปิดทุกวันทำการนะฮะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะฮะ นี่อันนี้ก็เริ่มแน่นไปหมดแล้วเช่นเดียวกันนะพี่นะนี่ฮะ ได้รถสภาพสวยแน่นอนนะฮะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับดันฟรีดาวน์ได้นะแล้วก็จะผ่อนอยู่ประมาณนี้นะฮะยังไม่รวม ประกันภัยเนาะประกันภัยปหนึ่งแล้วก็ประกันสินเชื่อนะถ้าไปรวมอยู่ในค่างวดก็อาจจะเพิ่มอยู่ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยนะครับแล้วแต่เครดิตของลูกค้าเนาะนะครับ ที่ร้านผมนะบริการส่งรถสไลด์ฟรีนะฮะทั่วไทยนะฮะ สำหรับอัลติสลืมออกไปอย่างนึงนะ ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ย เขา warranty ศูนย์อยู่แล้วนะแต่ถ้าเป็นตัว เบนซินนะผมแถมประกันเครื่องเกียร์นะผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีสองหมื่นโลนะฮะนี่ฮะนะทั้งสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาวคันข้างหลังนะนะผม แถมประกันเครื่องเกียร์นะรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่งปีสองหมื่นโลเนาะแต่ถ้าเป็นระบบไฮบริดเนี่ย โตโยต้าเขา warranty ให้อยู่แล้วนะครับนะตัวแบตเตอรี่ก็สิบปีนะฮะตัวระบบไฮบริดเนี่ยห้าปีซึ่งก็ยังเหลือทั้งสองคันนะฮะนี่ฮะสภาพสวยใสแบบแบบนี้นะนะครับอ่ะนะครับผมทวนให้อีกรอบนะสองคันนี้นะฮะเป็นไฮบริดนะสีบรอนซ์เงินกับสีดำเนี่ยนะครับเป็น หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะฮะปี สองพันยี่สิบ นะรถมือเดียวนะฮะรถหน่วยงานครบสัญญาเช่านะฮะสนนราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหมื่นหลักร้อยนะฮะนะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้นะเป็น หนึ่งจุดหก จี นะฮะเป็นเบนซินนะปี สองพันสิบเก้า นะฮะ คันนี้ก็รถหน่วยงานครบสัญญาเช่านะฮะคันนี้ก็ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ไม่เกิน เก้าพัน นะฮะไม่เกิน เก้าพัน นะอาจจะอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆนะครับ นี่ฮะ เอ่อแล้วก็คันนี้นะ นี่ หนึ่งจุดหก จี คันนี้ปี สองพันสิบหก เนี่ยคันนี้ก็จะผ่อนอยู่แค่ประมาณ เอ่อ หกพัน กว่าบาทนะครับ หกพันแปดร้อย นะนี่นะครับ อ่ะนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามทักแชทกันมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยเนาะอยากให้โทรหรือว่า add ไลน์ดีกว่านะครับผมตอบได้เร็วกว่าถ้าคอมเมนต์ไว้บางทีผม เอ่อทดลองขับจัดไฟแนนซ์นะเข้ามาตอบไม่ทันนะฮะบางทีรถสวยๆอย่างเงี้ยก็อาจจะหลุดเนาะเพราะว่าน้องที่ร้านก็ขายออนไลน์กันทุกคนเลยนะฮะเราขายเก่งด้วยนะฮะอ่ะนะครับก็โปรโมชั่นนะก็อย่างที่แจ้งไปนะฮะ ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่นโลแถมรถสไลด์ฟรีนะถึงบ้านถึงที่นะฮะนะครับใครเห็นแล้วก็สนใจติดต่อสอบถามกันมาด่วนๆได้เลยนะครับวันนี้ก่อนจากกันยังไงฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนไปในตัวด้วยเนาะเพราะว่าถ้ามีรถมาใหม่หรือว่ามีโปรโมชั่นดีๆอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้นะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับสวัสดีครับ